อีกหนึ่งรูปแบบการแสดงของทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับเตือนพี่เอิญน้องผู้อยังไพ่รอบนอกนะครับให้เฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามานะครับเมื่อนี้บัตร120 บาทนะครับราคาเป็นกันเองนะครับมอบความสุขความสนุกสนานความมวลจากหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับผมก่อนอื่นนะครับทีมงานขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ภายในนะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับหมอลำอีสานนครศิลป์เด้อพี่น้องเด้อหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่นะครับหมอลำเรืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะครับสำนักงานบ้านพักอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากพี่น้องแน่กันแล้วกันมีการมีงานเอื้อนใส่เอื้อนหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ้าวฝากเข้ามานะครับผู้อยังไพ่รอบนอก ก็ตัดสินใจนะครับบัตร120 บาทมาก่อนได้มวนก่อนมาที่หลังมวนที่หลังนะครับผ่านไปสำหรับพระเอกนางเอกเตยคนละกรละกรให้พี่น้องได้มวนได้ยาวนะครับปีนี้หมอลำอีสานนครศิลป์นะครับมาพร้อมกับผู้ร่วมเดินทางผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับ
ครับฟาร์มแคร์แอปความรู้คู่เกษตรกรโดยปุยาร่า
แอร์ไดกินนะครับหนาวๆจะสิต้องแอร์ไดกิน
แต่ว่าก่อน
ครับสีทาบ้าน TOA
นะครับพร้อมด้วยอยากสวยอยากหล่อต้องกรวินคลินิกนะครับผมนี่คือผู้สนับสนุนผู้ร่วมเดินทางกับหมอลำอีสานนครศิลป์ในฤดูกาลที่2นี่นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับก่อนอื่นนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
วัดบ้านเสียวนะครับ เจ้าวัดวัดบ้านเสียวนะครับที่ให้ทีมงานได้มาพักผ่อนนะครับมาถาปีถาน้องนะมาร่วมรับนอนนะครับ ก่อนที่มาทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมนะนี่คือทีมงานตลกของหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับหนาววะ
มาแง่กันแท้
ยับเข้าพี่เนี่ย
ฉันก็หนาวไปคือกันตัว
หนาวที่สุดในโลกเลย
เอาเสียงเป็นหยัง
เสียงเป็นเสียง โอ้ยมันคือไหมไทยเถอะ เสียงเป็นเสียง เอาพี่น้องยับเข้ามานะครับยับเข้ามาอะไรแง่ๆกันนะครับ เพื่อ มันจะได้วุ่นๆนะพี่น้องเนาะมาพร้อมกับลมหนาวโอ้ยจังไหนมาลมคักลมแง่แท้ อ่ะ บัดนี้ทีมงานเฮ้านะครับ หลังจากพระเอกนางเอกเตยกันไปแล้วทีมงานเฮ้าสิมอบอีกจักชุดเตยหนึ่ง
ค่ะ โอ้มีอีกค่ะ
ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นสร้างพี่น้องอยู่ภายรอบนอกได้ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาอาจารย์เอามอบอีกจักน้อยหนึ่งนะครับแก้หนาวเฮ้านะครับ
เป็นตะหนาวคักแต่
ข้างกันไตฟัดกันละคนจอยมันคือคนอ้วนนี่
ข่อยก็คือพ่ออยู่อยู่สันดิ
วันพระจอยก็คือกันเบิด
มันไปกินอย่างมากว่ะ
จากมันเป็นอากาศมันเปลี่ยนแปลง
หมอรับงานหลายจี
เออนอนเว้น สุดพิธีก่อนมือเลย
เป็นจังไหน
สุดมาอีกแล้ว
เออสีขาว
เป็นจังได
กันดีเยอะค่ะ
สุดไม่ตลอด
คนบ่อืด
คนมืออื่นแม่โยก
นี่
พิธีกรรูปรอ
เอาอาจารย์มอบอีกชุดหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้มวนได้ยาวมาฟ้อนน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วย
ลุกขึ้นเต้ยแก้หนาวน้ำกันครับพี่น้อง
หยอกว่าหยอกหยอกว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วกลับมาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องเขาเจ้ากันมวนเสียงคนห้องเขาเจ้ากันมวนขบวนขึ้นงานเจ้าจังดองเห็นแต่น้องเขาสู้จังกันตาสมันแต่ว่าปีลงไปนี่สุดที่มาในสามคนของแกงไอ้สายแน่นตรงอยู่สู่เจ้าของมีสุดว่าพี่สุดที่ทรมานกว่าหัวใจเราได้คนเราเสียงเขาเว้าคำขวัญน้องสั่งก็จะฟังเขาดูงานหางมีแต่ว่าพี่มาคิดทีก็ในสติเป็นนักบอกมันอยากได้ของเก็บไว้เลยว่าให้มันเหลือใจต้องเตือนเสียงจะอื่นจากไอ้และบอลในสมไปพอจะได้ฝากส่งถึงนางของนางบุญมีใจลงมา เกิดหวังรักเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนางสามเชยตกเป็นเฉลยแอบหัวร้องรำพันสุดจะบันไม่เห็นเขานั้นผู้ข้อตอบแทนก็หนอแฟนคงสุดแสนสุดลืมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าเจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำอยู่ เสียงเขาหัวว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาหลังให้กันดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออเออเออจงเป็นสุขเลยจงสุขี ทางตัวไอ้มันพ่อตายตะลืมทางตัวไอ้มันพ่อตายตะลืมเดียวแต่น้ำหอมใหม่หัวใจเกินสักสายยกไม่ได้มีแต่เป็นน้องไปบ้านฟังเสียหางหาคนบ่มีใดถึงจังไหนก็สิทนอดกันขอหันสมองสนอมเจ็ดดวงอดต้องผู้เดียวรักผู้เดียวแห่งเดียวเอาสาวขาวกูมาที่หลังผู้เลี้ยงใจทั้งเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทักวันเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทักวันในสำรักแต่น้องพี่ขอหอมทุกวันเสียงหัวดอนอยากมีคนเดียวฝากที่ถึงคนสวยโอ้ยถึงบ้านนอนโชคดีนะบางอ่อนผู้ดอกหมอนกีตะวัน ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังและสะอื้นจากลงบางทีเจ้าสุขีส่วนนี้ ต้องจำสวงวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกความเป็นใสไม่ดีเพื่อผู้รักกันเธอนั้นด้วยความหวังดีสละแล้วจากนี้คนไม่ดีขอนี้จากไปใจน้องน้อยก็เป็นง่อยเขาบ้านใจน้องน้อยก็เป็นง่อยเขาบ้านรักพวกวันจะยังหรือความจำกับเพื่อนมาเสือนขวานบนต้องใจพ่อในไปเขาหลับผูกความหัวแดง มันบ่แล้วไอ้ทางไป
อ่ะพี่น้องอยู่ให้รอบนอกค่ะเฝ้ามือบันจองมือขอถือว่าคนไม่ยังเหลือหลายเด้อเอามาก่อนตัวลมหนาวซอยกันพี่น้อง กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดาหารคุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านก็ซึ้งเต็มทีไม่เป็นนักกินแรงอนอนเลยพี่รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเหียง โอ้มาโค้งคิดงามที่เธอนำภาพกับโค้งนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือที่มันลอยท่ารักษาความเก็บจุดเทียนบูชาอธิษฐานบรรเลงให้รักเอี่ยมเต็มจะมีวี่แวววาวแวว หัวใจเฮียนั่นเป็นแหลงหัวใจเฮียนั่นเป็นแหลงเฮียให้เก็บไว้แน่ยาให้ยืมก้อนแท้ๆใจดอกแม่นเดียวยาให้เหี่ยวคือถ้วยมักแดงหัวใจแพงพามันเป็นหลานเฮียลงห้านขายก๋วยเตี๋ยวผีตั้งแต่มือนั้นเก็บไว้แน่เด้อ กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องพี่ที่มุกดาหารตอนที่น้องนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ก็มีแรกเจอจะนอนข้างบ้านมันก็ยังละเมอมาไม่เจอด้วยการน้องตาแน่นอน
ฝากดวงใจสอนเอาไว้เคียงข้างตะวันมอบเป็นของ